สวัสดีครับพบกับสุลุคาลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตไม่ปานีชี้จุดอ่อนสำคัญเอเกติเก้ต้องแก้ไขด่วนหลังสถิติชนะดวลสุดช็อกแค่ 36% ก่อนศึกบุกซิตี้ ไม่ปล่อยผ่านแม้จะฟอร์มดีอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับออกมาจี้จุดสำคัญที่ฮูโกเอเกติเก้กองหน้าค่าตัว70ล้านปอนด์จำเป็นจะต้องพัฒนาเป็นการด่วนแม้จะออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยสถิติ6ประตูกับ1แอสซิสต์ก็ตามนะครับ คำเตือนนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่หงส์แดงจะบุกไปทำศึกใหญ่ระดับ6แต้มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ พรสวรรค์มาพร้อมรอยร้าวทางกายภาพ เอเกติเก้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของทีมในซัมเมอร์นี้ โดยทักษะการเล่นบอลในพื้นที่แคบและการจบสกอร์ที่ไว้ใจได้ จนสล็อตต้องออกมาชมว่าเขามีสัมผัสบอลแรกที่ดีสำหรับคนตัวสูง แต่กุนซือชาวดัตช์ก็ไม่ละเลยจุดอ่อนที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยระบุชัดเจนว่าถ้าคุณตัวสูงขนาดนั้น คุณจำเป็นจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ในการดวลคำพูดของสล็อตมีข้อมูลสถิติที่น่าตกใจสนับสนุนโดยจากรายงานของฟุตม็อบเผยว่ากองหน้าเจ้าของฉายาคนพิเศษรายนี้มีสถิติชนะการดวลบนพื้นเพียง 36.7% และชนะการดวลกลางอากาศแค่ 37.9% เท่านั้นตัวเลขเหล่านี้คือสัญญาณอันตรายที่ต้องได้รับการแก้ไขทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันระดับพรีเมียร์ลีก ศึกหนักแย่งตำแหน่งและเสียงกังวลของกาลาเกอร์ แม้ตอนนี้เอเกติเก้นะครับจะยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างมั่นคงเนื่องจากคู่แข่งอย่างอเล็กซ์เดอร์อิซักยังอยู่ในช่วงปรีซีซั่นครั้งที่ 2 เพื่อเรียกความฟิตแต่แรงกดดันจากกองหน้าค่าตัวแพงก็ยังคงอยู่ เจมี่ กาลาเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลถึงกับออกการงุนงงที่สโมสรตัดสินใจทุ่มเงินมหาศาลซื้อกองหน้ามาซ้ำซ้อนถึง2คน ผมไม่เข้าใจเลยว่าสล็อตจะทำให้นักเตะทั้งสองคนมีความสุขได้อย่างไรกาลาเกอร์ตั้งคำถามตอนนี้เอเกติเก้คือคนที่ทำได้ดีและยึดตำแหน่งได้แต่ในที่สุดการจัดการกองหน้ามูลค่ารวมเกือบ200ล้านปอนด์นี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของสล็อตอย่างแน่นอนในขณะที่เอเกติเก้เตรียมเป็นความหวังในการบุกรังเรือใบสีฟ้า สิ่งที่แฟนบอลต้องจับตามองก็คือเขาจะสามารถยกระดับความแข็งแกร่งในการปะทะเพื่อเอาชนะจุดอ่อนที่กุนซือชี้ไว้และกลายเป็นกองหน้าสมบูรณ์แบบได้หรือไม่ สล็อตหน้าหงุดหงิดเอเกติเก้แซวกุนซือเปิดโปงนิสัยจี้ที่เคี่ยวฟอร์มจนกลายเป็นดาวซัลโวหงแดง เขาเขี่ยวเขาเข็นเขากำก็อยากให้มึงดังให้มึงเด่นนั่นแหละฮูโกเอติกิเกเอ้ย สู่ลูกพ่อซ้อมหนักๆยิ่งให้มันคมๆฮูโกเอกิติเก้นะครับกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของลิเวอร์พูลเปิดใจแบบติดตลกว่าการทำงานร่วมกับอาร์เนอร์สล็อตกุนซือจอมเขี้ยวบางครั้งก็ทำให้เขาหัวเสียและหงุดหงิดเพราะโดนจี้และเรียกร้องความสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลา แต่เจ้าตัวเข้าใจดีว่านิสัยน่ารำคาญนี่แหละคือแรงผลักดันชั้นดีที่ทำให้ดาวยิง79ล้านปอนด์รายนี้กลายเป็นดาวซัลโวของทีมอย่างรวดเร็ว จี้ทุกเม็ดเผยนิสัยสล็อตที่ทำให้กองหน้าหัวร้อน นับตั้งแต่ย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตมาแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวมหาศาล79ล้านปอนด์เอเกติเก้ก็ระเบิดฟอร์มทันทีกดไปแล้ว6ประตูจาก15เกมขึ้นแท่นดาวซัลโวของทีมและถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อย แต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับเพราะต้องผ่านการเคี่ยวเข็นจากสล็อตที่ไม่เคยปล่อยผ่านเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในฐานะนักเตะบางครั้งคุณก็หัวเสียนะมานั่งหงุดหงิดเหมือนกันแข้งในวัย23ปีกล่าวกับลิเวอร์พูลอีโค แต่ผมรู้ว่าเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดผมคงพูดได้ว่าเขาจี้ผมตลอดเวลาแต่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลย คำแนะนำหลักที่สล็อตเน้นย้ำไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแต่คือการทำงานหนักเมื่อไม่มีบอล เพื่อให้กองหน้ารายนี้มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นไปอีก ลั่นอิซัค comeback ไม่ใช่ปัญหาพร้อมลุยแมนซิตี้ แม้จะต้องรับมือกับความคาดหวังของกุนซือแต่เอเกติเกก็ต้องเจอกับการแข่งขันภายในทีมที่เพิ่มขึ้นหลังอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงค่าตัวสถิติสโมสรกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งก่อนเกมบิ๊กแมตช์ที่จะพบกับแมนซิตี้ แต่เอเกติเก้ก็แสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าเขาสามารถเล่นร่วมกับอิซัคได้อย่างแน่นอนผมไม่เคยกังวลเรื่องการเล่นกับนักเตะเก่งๆ ผมมั่นใจว่าผู้เล่นทุกคนในแนวรุกสามารถเล่นร่วมกันได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ลิเวอร์พูลครับมี2กองหน้าตัวฉกาจที่พร้อมล่าตะข่ายอย่างเต็มอัตราศึกแต่ความท้าทายของสล็อตคือ จะบริหารขุมกำลังนี้อย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาในห้องแต่งตัวนะครับ พลิกนโยบายสล็อตจัดให้ดึงพิษ สารพัดประโยชน์ซ้อมทัพชุดใหญ่ โอกาสทองก่อนชนเรือใบสล็อตเดินหน้าปฏิวัติอะคาเดมี่ดึงพิษกัปตันสารพัดประโยชน์ซ้อมกับทัพชุดใหญ่หงแดง ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าโปรเจกต์ลับผลักดันดาวรุ่งสู่ทีมชุดใหญ่เต็มสูบนะครับล่าสุดเป็นคิวของลูคัสพิตส์กองหลังอนาคตไกลในวัย18 ปีผู้เป็นกัปตันทีมอยู่18 ปีเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ได้รับโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตถูกอาร์เนอร์สล็อตดึงตัวมาซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่เพื่อเตรียมทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นทิศทางลมสล็อตไฟเขียวโปรเจกต์ผู้บริหาร แม้ในฤดูกาลแรกสล็อตจะดูชื่นชอบทีมขนาดเล็กและมีการ rotation น้อย แต่ผู้บริหารระดับสูงของสโมสรได้ผลักดันโครงการให้ลิเวอร์พูลกลับไปใช้จุดแข็งจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปนั่นก็คือการใช้ประโยชน์จากอะคาเดมี่ให้ได้มากที่สุด การเปลี่ยนแปลงนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ลีโอเอ็นกุมฮาถูกผลักดันจนยิงประตูชัยได้ เทนิโอนี่มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ต่อเนื่อง มีการย้ายสำนักงานของผู้อำนวยการอะคาเดมี่อยู่ใกล้ๆสล็อตเพื่อให้การสื่อสารราบรื่น พิตต์คือคำตอบของเกมรับที่ขาดหาย ในการซ้อมสุดท้ายก่อนดวลกับแมนซิตี้นะครับ ดาวรุ่งคนล่าสุดที่ได้รับโอกาสก็คือลูคัส พิส จุดที่ทำให้กองหลังรายนี้น่าจับตามองคือความสารพัดประโยชน์ในเกมรับ โดยธรรมชาติก็คือแบ็คขวา ฤดูกาลนี้ลงเล่นส่วนใหญ่ในตำแหน่งแบ็คขวา เคยเป็นกัปตันทีมU18 ปีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ค ความสามารถที่เล่นได้แทบทุกตำแหน่งในแผงหลังนี้เอง นี่ก็สิ่งที่สล็อตกำลังต้องการอย่างยิ่งเนื่องจากทีมชุดใหญ่มีปัญหาเรื่องตัวเลือกเชิงลึกในเกมรับ การดึงพิตต์มาซ้อมจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขามองเห็นบางสิ่งในตัวดาวรุ่งแฟนหงส์รายนี้ อนาคตคือเดิมพัน แม้ยังไม่แน่ชัดว่าลูคัสพิตต์จะมีชื่อติดทีมในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ แต่การได้กระทบไหล่ซูเปอร์สตาร์ก่อนเกมสำคัญที่สุดของฤดูกาลถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่อาจนำไปสู่การเลื่อนชั้นถาวร และเป็นอีกหนึ่งหลักฐานชัดเจนว่าสล็อตกำลังเริ่มเปิดประตูให้กับอะคาเดมี่อย่างแท้จริงนะฮะ เปิดประตูยังบ่ค่อยได้ลงตั้งแต่เกียร์สายังบ่ได้ลงอยู่เว้ย เซอร์ไพรส์โลกฟุตบอล โอโมดาวเตะบาร์ซ่ายกนิ้วแข้งลิเวอร์พูลรายนี้คือคนที่อยากให้เป็นคนสเปนที่สุด สปอตไลท์ส่งตรงถึงแอนฟิลด์ครั้งนะครับเมื่อดานี่โอโมเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของบาร์เซโลนาจุดประเด็นร้อนแรงในโลกฟุตบอล เมื่อเขาเอ่ยชื่อผู้เล่นลิเวอร์พูลเพียงคนเดียวที่ปรารถนาจะให้เป็นเพื่อนร่วมชาติ เพื่อลงเล่นเคียงข้างกัน และชื่อนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือมิดฟิลด์พลังม้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดแห่งยุคอย่างโดมินิกโซบอสไล เหตุผลชัดเจนหัวใจสำคัญที่หงแดงขาดไม่ได้ แม้ว่าฟอร์มลิเวอร์พูลจะผันผวนหนักแพ้ถึง 6 จาก 7 เกมในเดือนตุลาคม แต่พวกเขาก็เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยการโชว์ฟอร์มเทพเฉือนชนะเรอัลมาดริด 1-0 ซึ่งโซบอสไลคือฟันเฟืองที่สำคัญที่สุด เมื่อถูกอาร์ดี้คันเตราดถามว่ามีนักเตะคนไหนที่คุณอยากให้เขาเป็นคนสเปนเพื่อที่จะได้เล่นร่วมกัน ดาวเตะบาร์ซ่าตอบสั้นๆแต่หนักแน่นทันทีว่าโซบอสไล พรสวรรค์ที่สะกดสายตาโอโม การยอมรับจากดาวเตะระดับท็อปของยุโรปอย่างโอโมตอกย้ำถึงความโดดเด่นของมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีรายนี้ ที่ก้าวขึ้นไปเป็นกุญแจสำคัญของทัพหงส์แดงอย่างรวดเร็ว พลังงานไร้ขีดจำกัดก็คือเครื่องยนต์ที่วิ่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในแดนกลาง วิสัยทัศน์เฉียบคมสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีส่วนร่วมกับประตูเป็นประจำความสารพัดประโยชน์แม้จะถูกโยกไปเล่นแบ็คขวาอยู่บ่อยครั้งแต่พรสวรรค์ของเขาก็สูงเกินกว่าจะถูกจำกัดอยู่แค่ริมเส้น อนาคตใหม่ ของแอนฟิลด์ด้วยฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอและโดดเด่นทำให้โซบอสไลไม่เพียงแต่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรเท่านั้น แต่ตอนนี้แฟนบอลยังได้เริ่มมองว่าเขามีศักยภาพสูงพอที่จะก้าวขึ้นไปเป็นกัปตันทีมคนต่อไปในอนาคต คำชื่นชมระดับนี้จากดาวเตะบาร์เซโลนาถือเป็นการการันตีอย่างเป็นทางการว่าโดมินิกโซบอสไลคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ร้อนแรงที่สุด ในยุคนี้อย่างไม่มีข้อกังขานะครับ ยอมแล้วน้อมแล้วจ้า โคตรเทพดับเวซิอุสเดนี่สารภาพคิดผิดเต็มประตูหลังแบลลี่แจ้งเกิดดับซ่าราชันชุดขาว จากดาวรุ่งที่ถูกกูรูสบประมาทสู่ฟอร์มที่สถานยุโรปคอนเนอร์แบลลี่แบ็คขวาดาวรุ่งของลิเวอร์พูลทำเอาทอยดินี่อดีตกองหน้าชื่อดังถึงกับต้องออกมายอมรับผิดกลางอากาศ หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มสุดแกร่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเปิดบ้านเฉือนชนะเรอัลมาดริด 1-0 โดยการเก็บเวนิซิอุสจูเนียร์ใส่กระเป๋าตลอด 90 นาที เดนี่หน้าแตกหมอไม่รับเย็บ สยบคำวิจารณ์ด้วยผลงานระดับท็อป การเกมสำคัญนี้นะฮะแบลลี่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักจากหลายฝ่าย รวมถึงเดนี่ที่เคยแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่าเขานึกภาพไม่ออกว่าแบ็คขวาสายเลือดไอร์แลนด์เหนือคนนี้จะรับมือกับเกมใหญ่ได้จริงหรือ แต่แบลลี่ได้ตอบกลับทุกคำวิจารณ์ด้วยฟอร์มการเล่นที่หาที่ติไม่ได้เขาจัดการล็อกตายเวนิซิอุสจูเนียร์ปีกตัวอันตรายของมาดริดได้อย่างอยู่หมัด ทำให้แนวรุกราชันชุดขาวเกิดแทบไม่มีโอกาสสร้างสรรค์เกมจากฝั่งซ้ายได้เลย จนสตาร์บราซิลต้องหงุดหงิดและพยายามพุ่งล้ม ผมเคยบอกว่าผมนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่าคอนเนอร์แบลลี่จะหยุดเวนิซิอุสจูเนียร์ได้ยังไง แต่ผมยอมรับว่าผมคิดผิดเต็มๆในเรื่องนั้นเดนี่กล่าวในพอดแคสต์ The Football Challenge ด้วยความจำนนต่อหลักฐาน การแจ้งเกิดที่มาถูกทางฟิมปงงานเข้าเต็มๆการระเบิดฟอร์มในครั้งนี้ของแบดลี่นะครับไม่ใช่แค่การพิสูจน์ตัวเองแต่คือการปิดประตูใส่เยเรมีฟิมปงคู่แข่งแย่งตำแหน่ง เดิมที่หลายคนมองว่าฟิมปงที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมคือเทนอเล็กซานเดอร์โนคนต่อไปแต่หลังจบเกมกับมาดริดทุกสายตาพุ่งตรงไปที่แบดลี่ผู้ซึ่งเฝ้ารอโอกาสและเรียนรู้วิชาจากเทนมานานหลายปี หากแบดลี่รักษามาตรฐานสุดยอดนี้เอาไว้ได้การกลับมาของฟิมปงที่มีอาการบาดเจ็บจะต้องเจอกับงานหินที่สุดในชีวิตเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาแต่รุ่นคนนี้ได้ประกาศสัปดาห์แล้วว่ายุคของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 9 พฤศจิกายนแฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมหยุดโลกพบกับแมนซิตี้นะครับ 5 ทุ่มครึ่งหลังเกมเรามาคุยกันนะครับพร้อมจวด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ